กลยุทธ์ทางการเมืองทีเด็ดของวลาดาเมียร์ปูตินตอนนี้ทำทีขอเจรจาทำทีขอถอยเนี่ย เกมของวลาดาเมียร์ปูตินตอนนี้กำลังฝึกทหารนะครับซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเป็นอย่างน้อย นะแต่เห็นเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มทหารที่เคยฝึกมาบ้างไม่เคยฝึกมาบ้างในการทำสงคราม นะครับคราวนี้เขาก็มีการเตรียมพร้อมกำลังถึง สามแสน นายสะท้อนให้เห็นว่าจะมีการทำสงครามใหญ่เกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ แต่ก่อนอื่นนะฮะต้องกราบขอบพระคุณหุ้นส่วนฮะ ที่ร่วมทำการสนับสนุนสถานีเนื่องจากประสบอุทกภัยน้ำท่วม นะครับซึ่งก็เสียหายไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นะฮะมีหุ้นส่วน สนับสนุนมานะฮะรวมทั้งเรื่องของเงินเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับซึ่งสิบห้าวันจ่ายครั้งเนี่ยเดือนละ สี่หมื่น บาทให้กับพนักงาน ปรากฏว่าตอนนี้จะต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท มีหุ้นส่วนสนับสนุนคนละไม้คนละมือมาแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับก็เหลืออีก สองหมื่น กว่าบาทก็คงจะเพียงพอสำหรับเงินเดือนพนักงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ต้องดำเนินการนะซ่อมแซมสตูดิโอตอนนี้ก็ทำได้ฉากเดียวก่อนฉากต่อไปก็ค่อยๆซ่อมแซมต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเสียหายโดยเฉพาะด้านล่างอย่างนี้ไปมันจะเสียหายเยอะแล้วด้านบนนี้ก็พอดูได้ นะครับเอาละวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องราวของการต่างประเทศแหละการต่างประเทศตอนนี้ต้องจับตามองให้ดีฮะเพราะสถานการณ์ระดับโลกตอนนี้กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนไทยนะฮะไม่ว่าจะอยู่ซอกมุมไหนของโลก เช่นกัน ตอนนี้ยูเครนสะดุ้งเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าอีลอนมัสก์เลิกให้ยูเครนใช้นะครับอินเทอร์เน็ตฟรี อ้างแบกค่าใช้จ่ายไม่ไหว นะครับอีลอนมัสก์มหาเศรษฐีหมายเลขหนึ่งของโลกผู้ก่อตั้ง SpaceX นะครับ บอกว่าตนไม่สามารถสนับสนุนบริการอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink นะครับให้กับยูเครนใช้ฟรีได้ออกอีกต่อไป เนื่องจากแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหวการเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่มัสก์ ลองเสนอแผนสันติภาพที่จะดูเข้าข้างรัสเซียมากเกินไปจนทำให้ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้ และเจ้าที่บางคนออกมาเปิดสงครามน้ำลายโจมตีเจ้าพ่อเทสลาอย่างหนักนะครับมาสระบุว่าเขาต้องจ่ายเงินถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อเดือนเพื่อสนับสนุนบริการอินเทอร์เน็ตดาวเทียมให้ยูเครนและซึ่งจนถึงตอนนี้ SpaceX นะครับได้จ่าย เงินไปแล้วคร่าวๆราวประมาณ แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ SpaceX นะครับไม่ได้เรียกร้องให้มีการชดเชยรายจ่ายในอดีตแต่เรายังสามารถไม่สามารถสนับสนุนระบบนี้ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับและส่งอุปกรณ์ terminal อีกหลายตัวที่มีการใช้ข้อมูลสูงกว่าครัวเรือนไปกว่า หนึ่งร้อย เท่า มันไม่ สมเหตุสมผล เรายังต้องป้องกันระบบดาวเทียมจากการถูกโจมตีทางไซเบอร์และการตัด ถูกการตัดสัญญาณ ซึ่งทำได้ยากขึ้นทุกปีก็สรุปก็คือตอบโต้ของอีลอนมัสก์นะครับหลังจากที่ยูเครนมาด่า เรื่องแผนสันติภาพในขณะที่รัสเซียก็แก้ไขความเพลี่ยงพล้ำในสมรภูมิของตนเองด้วยการถล่มยูเครนนะครับให้แหลกลานกลับไปสู่สมัยยุคหิน รัสเซียกำลังตอบโต้การเพลี่ยงพล้ำในระยะหลังๆนี้ด้วยการกระหน่ำโจมตีใส่โครงสร้างพื้นฐานและเป้าหมายทางพลเรือนในยูเครนลักษณะ ลอกเลียนวิธีอันโหดร้ายทารุณต่างๆนะครับที่ตนเองเคยทำมาแล้วใน ซีเรีย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นข่าวของสื่อตะวันตกรายงานในขณะที่ไม่ work เขาว่าพาดหัวแบบนี้บอกว่าปูตินเตรียมหยุดระดมกำลังสำรองรบยูเครนภายในสองสัปดาห์ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียบอกว่าการระดมกำลังสำรองหลายแสนคนนะครับ เพื่อส่งไปยังยูเครนจะสิ้นสุดภายในสองสัปดาห์หลังก่อให้เกิดเสียงวิจารณ์อย่างมากและทำให้พลเรือนรัสเซียจำนวนมากนะครับตัดสินใจหลบหนีออกนอกประเทศ ผู้นำหมีขาวระบุว่ารัสเซียไม่มีแผนที่จะขยายปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่เพิ่มเติมในตอนนี้หลังจากยิงขีปนาวุธพิสัยไกลกว่าหนึ่งร้อยลูกถล่มเมืองต่างๆของยูเครน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาปูตินได้ออกคำสั่งระดมพลบางส่วนราวสามสัปดาห์เพื่อเกณฑ์ชายฉกรรจ์เข้าสู่สนามรบเพิ่มเติมหลังจากที่กองกำลังรัสเซียตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำและถูกทางยูเครนรุกไล่จนสูญเสียพื้นที่ครอบครองมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับในขณะที่เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นฮะเหมือง ถ่านหินเกิดระเบิดในตุรกีมีคนเสียชีวิตถึงยี่สิบแปดคนนะฮะ ติดใต้ดินอีกครึ่งร้อย เกิดเหตุระเบิดภายในเหมืองถ่านหินในจังหวัดบาตินนะครับทางตอนเหนือของตุรกีล่าสุดรายงานมีคนเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบแปดคนและคาดว่ามีคนงานติดอยู่ในเหมืองใต้ดินอีกหลายสิบคน บี บี ซี นะครับรายงานว่า ขณะเกิดเหตุมีคนงานอยู่ภายในเหมืองประมาณหนึ่งร้อยสิบคนซึ่งเกือบครึ่งทำงานอยู่ที่ระดับความลึกประมาณสามร้อยเมตรนะครับรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของตุรกีได้ให้ข้อมูลว่าเหตุระเบิดดังกล่าวคาดว่าจะเกิดขึ้นจากความลึกสามร้อยเมตร โดยตอนนั้นมีคนทำงานอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูงนะครับในระดับความลึกสามร้อยถึงห้าร้อยเมตรนะครับทั้งหมดสี่สิบเก้าคนเลยทีเดียวนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นนักเคลื่อนไหว นะครับประท้วงในประเทศอังกฤษปรากฏว่าตำรวจทำการจับกุมสองคน นะครับนักเคลื่อนไหวสาดซุปมะเขือเทศนะครับเข้าใส่ภาพวาด เวนโก สองนักเคลื่อนไหวนะครับด้านสิ่งแวดล้อมถูกตำรวจจับกุมหลังเอาซุปมะเขือเทศ ไปสาดใส่ภาพวาดดอกทานตะวันของศิลปินใหญ่ นะครับวินเซนต์นะครับเวนโกที่จัดแสดงอยู่บนหอศิลปะแห่งชาติในกรุงลอนดอน กลุ่ม Just Stop Oil นะฮะซึ่งจัดขึ้นประท้วงในกรุงลอนดอนเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แชร์คลิปภาพ นักเคลื่อนไหวหญิงสองราย สาดซุปมะเขือเทศนะครับไฮ สองกระป๋องเข้าใส่ภาพวาดซึ่งเป็นหนึ่งในห้าเวอร์ชั่นของ ชุดดอกทานตะวันที่ถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์หอแสดงต่างๆทั่วโลกจากนั้นก็เอากาวทาที่มือของตัวเองแล้วไปแปะ บนผนังของห้อง นะครับหอศิลปะแห่งชาติลอนดอนระบุว่าการกระทำดังกล่าวของผู้ประท้วงกลุ่มนี้ทำให้กรอบรูปได้รับความเสียหายเล็กน้อย นะครับภาพวาดของ จิตรกรชาวดรัสไม่ได้รับความเสียหาย ตำรวจอังกฤษได้แกะ มือของทั้งสองนะครับออกจากผนังก่อนจะทำการจับกลุ่มตั้งข้อหาบุกรุกและก็ทำลายทรัพย์สินหนึ่งในผู้ประท้วงได้ร้องตะโกนนะครับบอกว่าอะไรมีค่ามากกว่าศิลปะหรือชีวิต ส่วนพวกคุณแคร์การปกป้องภาพวาดหรือการปกป้องโลกมนุษย์เรามากกว่ากันซึ่งก็แน่นอนงานนี้ติดคุกแน่นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นฮะปรากฏว่าพายุ เซินกา นะครับเข้าถล่มเวียดนามนะครับ ดานังอ่วมน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบสิบปี พายุโซนร้อนเซินกานะครับแผงฤทธิ์ในเวียดนามบริเวณดานังฝนตกตลอดทั้งวันจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันรุนแรงที่สุดในรอบสิบปีนะครับบางพื้นที่ปริมาณน้ำฝนสะสมเกือบหกร้อยเมตร ในขณะอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ช็อกนะครับเมืองตุรกีเกิดเหตุระเบิดพบ คนงานเสียชีวิตยี่สิบแปดคนยังติดใต้ดินหลายสิบชีวิตเลยทีเดียว อีกเหตุการณ์เป็นเหตุสลดเรือเฟอร์รี่ล่มในแม่น้ำโขงฮะปรากฏว่าฆ่าชีวิตเด็กไปถึงสิบสี่ศพเลยทีเดียว เกิดเหตุสลดเรือเฟอร์รี่นะครับล่มในแม่น้ำโขงใกล้กรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาส่งผลทำให้เด็กนักเรียนที่กำลังเดินทางกลับบ้านเสียชีวิตถึง สิบสี่ คนเลยทีเดียวนะครับในขณะที่จีนมอง สิบสาม ปียกระดับขั้นแรกของสหรัฐอเมริกา ควร ร่วมมือนะครับท่ามกลางกระแสที่ถูกจับตาว่าว่านะครับใครมีการสลับเปลี่ยนตำแหน่งคณะกรรมการกลางไปจนถึงอำนาจการบริหารสูงสุด ของคณะกรรมการเมืองถาวรนะครับในขณะที่เงินเยนนะครับอ่อนค่าต่ำสุดในรอบ สามสิบสอง ปี ค่าเงินเยนของญี่ปุ่นอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องอยู่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ ในการซื้อขายในตลาดโตเกียวนะครับหลังจากที่ร่วงสู่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกหก เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ นะครับในขณะที่อีลอนมัสก์นะครับก็มีการเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกายอมจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตนะครับดาวเทียม SpaceX ในยูเครน อีลอนมัสก์นะครับเตรียมให้ SpaceX บริษัทผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตดาวเทียมที่มีชื่อว่า Starlink เรียกเก็บค่าบริการอินเทอร์เน็ต ที่เวลานี้กำลังให้บริการกับยูเครนจากสหรัฐอเมริกา ในเชิงงานวิเคราะห์นะฮะสิ่งที่น่าสนใจการเคลื่อนไหวของอีลอนมัสก์นะครับเกิดขึ้น หลังจากที่อีลอนมัสก์มีข้อเสนอที่สำคัญนะฮะเรื่องของการประนีประนอมคือยอมยกเงินบางขอไปฮะยอมยก เมืองบางส่วนให้กับทางรัสเซียไปเพื่อไม่ให้สงครามนั้นเกิดการบานปลาย แต่ปรากฏว่าได้รับการตอบโต้มาจากฝั่งของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน นะครับแล้วก็ทีมงานต่างๆของเขาก็โจมตีอีลอนมัสก์อย่างหนัก อีลอนมัสก์จึงตัดการช่วยเหลือด้านอินเทอร์เน็ตก่อนหน้านั้นฮะกระแสค่อนข้างจะแรงที่สงครามรัสเซียบุกเข้าไปในยูเครนอีลอนมัสก์ก็ยื่นมือเข้าไปทำการสนับสนุนพอโดนตอบโต้กลับมาสหรัฐอเมริกา นะฮะก็ยังคงไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆแต่อีลอนมัสก์นะฮะก็บอกว่าจะไปเก็บเงินจากสหรัฐอเมริกา จะเก็บค่าใช้จ่ายนะครับเพราะมีการดำเนินการประสานงานให้มีการสนับสนุนเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับเรื่องนี้น่าติดตามฮะแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ มีการเตรียมกำลังทหารนะฮะสื่อฝั่งยุโรปก็โจมตีอย่างหนักว่าทหารที่จะเข้าไปรบในสงครามยูเครนยังไม่มีความพร้อม นะครับซึ่งก็มีรายงานว่ามีการระดมพลถึง สามแสน นายนะครับไม่เคยฝึกทหารมาแต่จะเอาเข้าไปทำสงครามในยูเครน ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นนะผมเคยเรียนตลอดนะฮะว่ากลยุทธ์ทางการเมืองทีเด็ดของวลาดาเมียร์ปูตินตอนนี้ทำทีขอเจรจาทำทีขอถอยเนี่ย เกมของวลาดาเมียร์ปูตินตอนนี้กำลังฝึกทหารนะครับซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเป็นอย่างน้อย นะทหารเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มทหารที่เคยฝึกมาบ้างไม่เคยฝึกมาบ้างในการทำสงคราม นะครับคราวนี้เขาก็มีการเตรียมพร้อมกำลังถึง สามแสน นายสะท้อนให้เห็นว่าจะมีการทำสงครามใหญ่เกิดขึ้น ในขณะที่ในสหรัฐอเมริกาก็มี การเคลื่อนไหวนะครับ ว่าอาจจะเกิดสงครามนิวเคลียร์นะครับก็มีการซ้อมรบ กันของกลุ่มองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับรัสเซียก็ทำการซ้อมรบตอบโต้ นะครับโอกาสในเชิงงานสังเคราะห์ที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ผมย้ำเกือบทุกวันนะฮะว่ามีโอกาสค่อนข้างจะสูงนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับว่าฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเพลี่ยงพล้ำค่าเงินนะฮะ ประเทศไหนถือเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นไทยต้องเผชิญกับปัญหาการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับทำให้เงินของประเทศตัวเองเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ ญ